รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล กลับมาถึงช่วงเวลานี้นะคะ ช่วงเวลาที่หลายๆคนรอคอยอยู่นะคะ กับรักภาษาไทยค่ะ รู้สึกภาคภูมิใจทุกครั้งนะคะ ที่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งในการสืบต่อสืบทอดนะคะ แล้วก็ได้นำเรื่องราวต่างๆ เอามาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะ แต่จะขาดไม่ได้ค่ะ คือท่านนี้เลย เราจะได้เรียนรู้และสนุกกับภาษาไทยกันต่อเนื่องนะคะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์เปิ้ลค่ะ
สวัสดีค่ะ
สบายดีนะคะอาจารย์
สบายดีค่ะ
นี่ไงอาจารย์บอกว่าต่อให้ไม่สบายดีก็สบายดีค่ะ <laughs> งานจะเยอะแค่ไหนก็พร้อมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ พร้อมเสมอ นี่พันนอนพันคอทุกคืน เดี๋ยวกลัวเสียงแบบว่าไม่มีเสียงมาอัดรายการกับพี่นิตา
<chuckles> อุ๊ยแต่เห็นท่านอาจารย์นี่คือเหมือนปฏิบัติหน้าที่ที่ใช้เสียงเยอะมาก แล้วก็อีกหนึ่งหน้าที่ที่แอบภาคภูมิใจก็คือการขานชื่อบัณฑิตไหมคะ
อ๋อ ใช่ค่ะ เพิ่งเสร็จสิ้นไปของภาคกลางนะคะ
อืม
ขานชื่อในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรค่ะ
โอ้
จำเปิ้ลทำมา 15 ปีแล้วพี่นิตา
สุดยอด แล้วต้องมีแบ่งภาคด้วยเหรอคะ
หมายถึงทุกปีจะมีพิธีพระราชทานปริญญาบัตรค่ะ แล้วก็บางช่วงก็อาจจะเว้นไปเนาะในช่วงที่เราเจอโควิดค่ะ แบ่งเป็นภาคต่างๆ หมายถึงภาคกลางเริ่มก่อน แล้วเดี๋ยวต่อไปจะไปน่าจะไปภาคอีสานค่ะ แบ่งเป็นภาคๆ เพราะว่าภาคกลางก็คือจะมารับที่ราชภัฏนครปฐม แต่ว่าถ้าเป็นภาคเหนืออีสานใต้อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะไปตามสถานที่ที่เขาจัดเอาไว้ค่ะ ก็จะเป็นราชภัฏตามภาคนั้นๆ
โอ้ย ดีงามค่ะอาจารย์นี่คือแบบเด็กราชภัฏทั่วประเทศจะต้องผ่านเสียงท่านอาจารย์เปิ้ล <laughs> สำหรับบัณฑิต
อาจารย์เปิ้ลเนี่ยจะเหมือนเป็นความหวังหมู่บ้าน เพราะว่าเป็นคนที่ขานคนสุดท้าย ปิดการขานนามก็คือบัณฑิตคนสุดท้ายจะอยู่กับอาจารย์เปิ้ล ดังนั้นพอเสียงขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย ทุกคนจะเริ่มรู้แล้วว่า เดี๋ยวจะเลิกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็เฝ้ารอ มีกรรมการที่เป็นเขาเรียกว่านางพานนะคะ นางพานในที่นี้คือยกปริญญาบัตรอ่ะ
ค่ะ
เขาชื่อตำแหน่งเขาค่ะ
อืม
ก็คือนางสายพานเนี่ยนะ
<laughs> ค่ะ
ปกติเนี่ยเขาจะเลือกคัดตรงเนี้ยเขาจะคัดคนสวยๆเนาะ หน้าตาจิ้มลิ้มพิมพ์เผาแต่ว่าพอเราไปดูเขาทำจริงอ่ะ
อืม
สวยอย่างเดียวไม่พอนะ ต้องแข็งแรงมาก
ต้องอึด <laughs>
เพราะพานหนักมาก
ค่ะ
แล้วปริญญาบัตรอ่ะ
ค่ะ
วางซ้อนเป็นตั้งๆอ่ะ
อืม
ที่เขาจะต้องขนมาจากข้างหลังอ่ะ เพื่อที่จะนำมาที่พระแท่นใช่ไหมคะ
ค่ะ
สวยอย่างเดียวไม่ได้แข็งแรงด้วย
โอ้โฮ
<laughs> เขาก็แอบมากระซิบว่าเนี่ยขาชาไปหมดแล้วรอเสียงอาจารย์เปิ้ลเลย อาจารย์เปิ้ลมาเมื่อไหร่เนี่ยจะได้ลุกแล้ว
<laughs>
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแปลว่าแต่ละรอบก็น่าจะหลายร้อยชีวิตไหมคะ
เป็นพันค่ะ เป็นพัน
โอ้โฮ
แต่ว่าต้องมีกรรมการขานนามช่วยกันน่ะเยอะมากนะคะ
สุดยอด
แต่ว่าปีเนี้ยดีตรงที่ว่าสำนักพระราชวังท่านก็ให้เกณฑ์มาใหม่ว่าเดิมเนี่ยเราจะต้องอ่านกันเนี่ย38คนต่อนาทีนะคะ
ค่ะ
คืออ่านแบบฉับฉับฉับไวมากเลยอะหายใจแทบไม่ทันอะแต่ปีเนี้ยอ่านได้แบบชัดถ้อยชัดคำมาก
โอ๊ย ค่ะ
อ่านแบบจังหวะปกติโอ้ดีมากเลยอะปีนี้คือรู้สึกว่าอ่านได้ดีมากประทับใจ
ยากจัง คือถามว่าส่วนตัวพี่นิตานะ เวลาที่ไปทำพิธีกรหรือที่ต้องมีการขานนามอะค่ะอาจารย์ รู้สึกเลยว่ามันยาก คือการอ่านชื่อให้ถูกก็ลำบาก ต้องมีการไปถามก่อนทุกครั้งว่า อันนี้อ่านว่าอะไรคะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
อืม
มันมีเทคนิคค่ะกรรมการขันนามเนี่ยเขาจะแต่ละคนนะเขาจะมีเทคนิคไม่เหมือนกันอาจารย์เปิ้ลก็จะมีเทคนิคของอาจารย์เปิ้ลแต่ว่าเทคนิคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องพยายามขานชื่อให้ครบทุกคน แล้วพยายามให้ตรงกับบัณฑิตเพราะอะไร
อืม
พอเขาถ่ายทอดสดพ่อแม่พี่น้อง
รอชมอยู่
รอวันนี้วันที่ลูกหลานจะได้เข้ารับเพราะฉะนั้นเขาจ้องเลยบางคนเอากล้องมาถ่ายเอาวิดีโอมาอัด
อืม
จากในทีวีอ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่ได้ขานชื่อเขาหรืออะไรอ่ะเขาจะต้องผิดหวังมากเลย เรารู้สึกแบบ
อุ๊ย
ถ้าเราเป็นพ่อแม่หรือเราเป็นญาติของบัณฑิตคนนั้นน่ะแล้วเราข้ามชื่อเขาไปอ่ะ เขาจะรู้สึกยังไง
ค่ะ
เนี่ยก็เลยแบบไม่ได้อันนี้คือเป็นปณิธานอย่างหนึ่งเลยนะ
โอ้โฮ
ยังไงต้องขานให้ครบทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ สุดยอด นี่กลายเป็นแบบเหมือนความกดดัน
โอ้
<chuckles> ความรับผิดชอบ ความหวังหมู่บ้านจริง
ใช่ ใช่
ๆ อืม
เราก็ต้องเตรียมตัวมากต้องออกกำลังกายต้องแบบพันคอรักษาเสียงแต่ว่าอาจารย์เปิ้ลแบบพันคอทุกคืนอยู่แล้ว เพราะว่าเราใช้เสียงเยอะเป็นพิธีกรด้วยสอนด้วย
ค่ะ อืม
ใช้เสียงเยอะมากค่ะ
สุดยอด
ก็ ก็พยายามรักษาเสียงตัวเองอะไรเงี้ย
ค่ะ อาจารย์เปิ้ลนอนห้องแอร์ด้วยใช่ไหมคะ?
นอนห้องแอร์แต่ว่าไม่ได้เปิดแอร์ทั้งคืนหรอกเปิดแป๊บนึงแล้วก็ปิดอะไรเงี้ยแล้วก็เปิดพัดลมปลายๆอืมต้อง
อ๋อ อื ม ก็ยังดีๆ
ใช่ใช่ต้องพันคอนะไม่งั้น ไม่ได้ค่ะไม่มีเสียงมาอัดรายการให้พี่นิตานะ
<laughs> ที่สุดมาก ขอบพระคุณท่านอาจารย์นะคะ นี่สำคัญนะ กลายเป็นว่าการดูแลสุขภาพของเราเพื่อมวลชนเหมือนกันนะ ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าวันไหนเสียงแหบเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย
อื
ไอขกเขกไม่เอา
ม เข้าใจเลยนะคะ นี่ถือว่าเป็นเบื้องหลังที่เอามา ให้ทุกคนได้รับทราบกันด้วยนะคะ เหมือนถ้าเราอยู่ในพิธีใดพิธีหนึ่งเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่า อ๋อ มันก็จะมีขั้นตอนแบบนั้นแบบนี้ มีคนที่มาคอยทำให้งานมันรันไปนะคะ แต่เบื้องหลังนี่ก็คือไม่ง่าย ไม่ธรรมดาเลยนะคะ แล้วก็อย่างพระราชพิธีที่สำคัญแบบนี้มันเป็นอะไรที่ทุกคนรอคอยเหมือนที่ท่านอาจารย์เปิ้ลว่านะคะ มันก็ต้องแบบดีที่สุดเพื่อทุกคน อืม
ใช่ค่ะ เพื่อบัณฑิตและญาติบัณฑิตเนี่ยสำคัญมากเลย ห่วงเขามากเลย
ค่ะ
เพราะเขารอคอยไง พ่อแม่ส่งลูกหลานเรียนน่ะ
ใช่
บางแบ่งเด็กราชภัฏเนี่ยมาจากต่างจังหวัดเนาะ
จริง
พ่อแม่เนี่ยเป็นความหวังเลยนะ คือถ้าเป็นที่อื่นน่ะ
ค่ะ
อาจจะรู้สึกว่าไม่ต้องเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรก็ได้อะไรเงี้ยแต่เด็กราชภัฏไม่ใช่ค่ะ
อือๆ ค่ะ
เด็กราชภัฏต้องเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรถ้าเขาไม่ได้ลำบากจนเกินไปนะ
อืม
เพราะว่ามันคือความภูมิใจ และพ่อแม่พี่น้องเนี่ยขนมาจากต่างจังหวัดอะ
จริง ใช่
มาที่สมุทรปราการนะคะที่เราใช้เป็นที่จัดซ้อมอะค่ะ
ค่ะ
โอ้มากันเต็มเลยคึกคักมาก
อืม ก็เหมือนมันเป็นความหวังของบ้านด้วยนะ
อบอุ่นมาก ใช่ก็เหมือนตอนเราจบอะพี่นิตา
อืม จริง
พ่อกับแม่ไปแต่เช้าตี 4 อยู่ยันออกจากหอประชุมอะเราออกกันตอนบ่ายอะพ่อกับแม่ก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ
<chuckles> ค่ะ จริง เหมือนเดิม
เพราะรอเหมือนเดิม
อืม
พร้อมเสบียง พร้อมอะไรทั้งหลายแหล่
ก็เป็นความภาคภูมิใจที่ท่านก็พยายามพากเพียรเนาะ เหมือนกับว่าท่านเองก็เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังใบปริญญาใบนี้ด้วยนะคะ อย่างพี่นิตาเองตอนเด็ก ๆ เวลาผ่านงานที่เขาแบบจัดขึ้นกับพิธีพระราชทานปริญญาบัตร อย่างเงี้ย แบบ โอ๊ย มันแบบปลาบปลื้ม ซาบซึ้งใจ เราต้องมีวันนี้บ้าง อะไรอย่างเงี้ย ถึงเวลาของตัวเองก็แบบ โอ้โฮ ที่สุดเนาะ วันนี้นี่เริ่มต้นมา <laughs> กับเรื่องราวที่เป็นเบื้องหลังนะคะ แต่ว่าเรื่องของภาษาไทยวันนี้ก็ยังจัดเต็มเหมือนเคยใช่ไหมคะ?
ใช่แล้ว วันนี้ทาสแมวต้องชอบแน่ๆ
ทาสแมวเต็มบ้านเต็มเมืองเลย
เพราะว่าวันนี้อาจารย์เปิ้ลเอาเรื่องของแมวมงคลกับสำนวนที่เกี่ยวกับแมวมาฝากค่ะ
ค่ะ
เผื่อคนที่รักแมวเนาะหรือคนที่รักสัตว์อื่นๆเนี่ยนะคะ เห็นแมวทั่วๆไปเนี่ย เรารู้บ้างหรือเปล่าว่าเอ๊ะแมวมงคลที่แบบเป็นแมวไทยโบราณเนี่ยค่ะ มันมีชื่อเรียกหรือว่าลักษณะของเขาเป็นยังไงบ้าง
อืม
บางคนเนี่ยเขาเลี้ยงแมวมงคลนะ
ค่ะ
บางคนก็อาจจะเลี้ยงแมวทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันมีความแตกต่างกันเนาะแต่เรามาลองดูเนาะแมวไทยโบราณ
อืม
ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นแมวมงคลเนี่ยนะคะ ตัวแรกก็คือสุภลักษณ์
ค่ะ
สุภลักษณ์ในชื่อเขาบอกอยู่แล้วเป็นลักษณะที่ดีงาม เลี้ยงเอาไว้เนี่ยจะได้ยศถาลาภยศแล้วก็เจริญรุ่งเรืองค่ะ ไอ้เจ้าสุภลักษณ์เนี่ยลักษณะของเขาเนี่ยตัวเขาจะเป็นสีทองแดงหรือว่าสีน้ำตาลเนาะรูปร่างอาจจะขนาดกลางนิดนึงค่ะ
อืม ค่ะ
สง่าขาเรียวยาวอย่างเงี้ย คือแบบดวงตาก็จะแบบเป็นสีเหลือง ตัวสีทองนะ
อืม
สีทองหรือสีน้ำตาลแดงเข้มนะ ตาเนี่ยจะสีเหลือง แล้วก็มีหนวดด้วย
ค่ะ
แล้วก็เป็นแมวที่ฉลาดค่ะ
อืม
กระตือรือร้นนะ คนก็มักจะนิยมเลี้ยงสุภลักษณ์เนี่ย เพราะเชื่อว่าเลี้ยงแล้วจะได้ยศถาลาภยศ หรือความเจริญรุ่งเรืองนะคะ
อืม
อันนี้สามารถหาดูภาพได้นะ
ค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อันนี้ทุกคนรู้จักเลย วิเชียรมาศค่ะ
อ๋อ อันนี้ชื่อนี้คุ้น
แมววิเชียรมาศ Moon Diamond เนี่ยนะ ก็คือเป็นเพชรแห่งดวงจันทร์เลย
ค่ะ
เชื่อว่าถ้าเลี้ยงวิเชียรมาศเนี่ยจะมีทรัพย์สมบัติเพิ่มพูนหรือปราศจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะ ลักษณะของเขาเนี่ยตัวเขาจะปราดเปรียวมากเลยสง่างามหน้าผากเนี่ยจะมีรอยหยักคล้ายๆรูปหัวใจค่ะ ดวงตาจะเป็นสีฟ้า ผิวเนี่ยจะมีแบบริมฝีปากเนี่ยจะเป็นสีเงินหรือม่วงอ่อนขนจะสั้นๆนะคะสีขาวหรือสีน้ำตาล <coughs> แล้วก็ จะมีสีแบบมีแต้มสีครั่งหรือว่าสีน้ำตาลไหม้ด้วยบริเวณที่ใบหน้าของเขาค่ะ นี่คือวิเชียรมาศเนาะเลี้ยงแล้วก็จะรวยอะค่ะ <laughs> รวยด้วยแล้วก็
ค่ะ อืม
ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะสีเขาก็จะสวย
ค่ะ
ต่อไปคือแมวสีสวาทค่ะสีสวาทหมายถึงความรักนะ
อ๋อ
เลี้ยงแล้วก็จะนำความสุขสวัสดิ์ความเป็นมงคลอะไรอย่างเงี้ยมาให้แก่เจ้าของนะคะรูปร่างของเขาค่ะจะมีลักษณะปานกลางค่อนข้างกลมเนาะหูใหญ่แล้วก็จะตั้งด้วย
อืม
ดวงตาสีเหลืองนะคะขนเรียบเป็นมันเงา แล้วก็โคนขนน่ะมีสีขุ่นเทาเล็กน้อยนะคะเหมือนสีดอกเลา
ค่ะ
หรือบางทีเขาก็อาจจะเรียกว่าแมวดอกเลาเพราะว่าสีเขาลักษณะอย่างนั้นสีเงินเงินนะคะอันนี้แมวสีสวาทค่ะเลี้ยงแล้วก็จะนำความสุขสวัสดีมาความเป็นมงคลมาให้แก่เจ้าของนะคะต่อไปเจ้าขาวมณี
อืม
ดูชื่อเนาะก็คือแมวที่มีผิวกายแบบขาวสะอาดหรือเรียกอย่างว่าขาวปลอดอะค่ะคือขาวทั้งตัวเลย
ค่ะ อืม อืมๆ
เลี้ยงแล้วก็จะค้ำคูณเจ้าของนำโชคลาภมาให้นะคะรูปร่างลำตัวเนี่ยจะยาวเรียวแล้วก็สีขนหรือว่าผิวกายเนี่ยขาวสะอาดนะคะหัวจะเป็นทรงสามเหลี่ยม
ค่ะ
จมูกสั้นแล้วก็หูตั้งนะคะในตาเนี่ยอาจจะมีถึง2สีด้วยกันนะคือสีเหลืองกับ
ค่ะ
สีฟ้าค่ะข้างหนึ่งเหลืองข้างหนึ่งฟ้าเนี่ยค่ะเลี้ยงไว้แล้วก็จะช่วยแบบค้ำคูณเจ้าของแล้วก็นำโชคลาภมาให้สำหรับสายที่ชอบแมวสีขาวๆนะคะ
อืม ค่ะ
ต่อไปโกนจา โกนจาเนี่ยก็คือความหมายก็คือนกกระเรียนนะคะหรือว่าเสียงดังกังวานค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเลี้ยงไว้อะก็จะช่วยทำให้เจ้าของเนี่ยประสบความสำเร็จหรือว่าเสริมอำนาจวาสนาดังกังวานแล้วมีชื่อเสียงนะคะ
อ๋อ
ลักษณะของเขาจะเหมือนสิงโต
ค่ะ
ปากจะเรียวแหลมดวงตาเป็นประกายดวงตาจะสีเหลืองๆนะคะขนจะเส้นเล็กแล้วก็ดำสนิททั้งตัวเลยค่ะ หรือที่เราเรียกว่าดำปลอดนะเมื่อกี้เราจะขาวปลอดไปแล้วใช่ปะขาวมณีอันนี้คือดำล้วนเลยค่ะดำปลอดดำไม่มีแซมเลยยกเว้นดวงตาที่เป็นสีเหลืองนะคะ
ค่ะ อืม อืม
แมวดำนั่นเองทีนี้เราไปดูสำนวนที่เกี่ยวกับแมวบ้างนะคะมีอะไรบ้างนะคะซื่อเหมือนแมวนอนหวดพี่นิตา
ค่ะ
รู้จักหวดใช่ไหม
รู้จักค่ะ
เราก็เอาไปเปรียบว่าซื่อเหมือนแมวนอนหวดก็คือเอาไปเปรียบเหมือนคนซื่ออะดูเหมือนคนเป็นคนซื่อแต่ว่าภายในจริงๆแล้วก็คือเจ้าเล่ห์ซื่อเหมือนแมวนอนหวดนะหวดมันก็คือภาชนะสำหรับนึ่งข้าวเหนียว
อืม <chuckles> ค่ะ
ใช่ไหมคะเขาก็เลยเวลาแมวมันแบบหนีเข้าไปนอนอะในหวดอะคือจริงๆอะมันไปคอยอะไรปลาย่างไง
อืม ใช่
ใช่ไหม
ใช
หวดนึ่งข้าวเห่นียวบางทีเขาก็ทำกับข้าวกันอยู่แล้วปลาย่างมันก็อยู่แถวนั้นอะพอคนเผลอปุ๊บมันก็คาบปลาไปเลย
อืม <chuckles> แล้วน้องแมวนี่แบบว่าขี้อ้อน
เป็นไงล่ะ
แต่เหมือนทำอะไรเพื่อมีอะไรสักอย่างซ่อนอยู่
ถูกต้องมีวัตถุประสงค์แอบแฝง
ฉลาดแกมโกง <chuckles> ค่ะ
นะคะ นี่ไง นะเข้าไปนอนในหวดโอ้ยนิ่งๆเงียบๆสักพักหันมาอีกทีปลาหายไปแล้ว
<chuckles>
ซึ่งเหมือนแมวนอนหวดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเจ้าเล่ห์นั่นเองนะย้อมแมวขายค่ะแมวก็จะแบบว่าโอ๊ยอะไรไม่ดีทำไม
มาอยู่กับฉัน
มาเปรียบกับฉันน่ะ
<laughs>
ก็คือนำของที่มีค่าน้อยหรือมีตำหนิเนี่ยค่ะมาตกแต่งใหม่ปรับปรุงใหม่ให้ดูดีแล้วก็เอาไปหลอกใช่ป่ะว่าเป็นของดีนะคะ
อืม ค่ะ
บอกว่าที่มาจากคนในสมัยก่อนเนี่ยเขาชอบเลี้ยงแมวแล้วก็แต่งขนแมวด้วยสีขมิ้นเหลืองหรือสีปูนแดงเพื่อให้แมวมีสีสันสวยงามแล้วก็เอาไปขายคือทาสีให้มันอะย้อมแมวไง
อืม ค่ะ ค่ะ
ย้อมแมวขายเลย
ย้อมจริง ๆ เหรอ นึกว่าเป็นแค่สำนวน
ใช่ เพื่อให้เป็นแมวมงคลหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ โอ๊ย ค่ะ น่าสงสารน้องแมวเหมือนโดนย้อมผม อย่างงี้เหรอ?
ใช่
อืม
แต่เขาใช้แบบสีโบราณเนาะสีธรรมชาติอ่ะขมิ้นเหลืองสีปูนแดงอะไรเงี้ยให้แมวสีสวยๆแล้วก็เอาไปขายค่ะ
ค่ะ แล้วแมวไม่ค่อยได้อาบน้ำด้วย ถ้าอาบน้ำเมื่อไรก็จะรู้ทันที
ใช่
อืม
<laughs> อันนี้ก็เป็นที่มานะคะมีอะไรอีกแมวไม่อยู่หนูละเลงหรือหนูร่าเริงเนี่ยแหละค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เป็นพฤติกรรมของมนุษย์นี่แหละเนาะแบบเด็กๆอ่ะเวลาผู้ใหญ่ที่อยู่ก็ถ้าอยู่ก็เกรงกลัวเนาะแต่พอไม่อยู่เป็นไงคะร่าเริงขึ้นมาผู้น้อยก็จะดีใจแมวไม่อยู่หนูละเริงหรือร่าเริงนะคะ
อืม <chuckles> ค่ะ
คำว่าละเริงเนี่ยก็คือลอลิงนะละเริงนะหมายถึงคึกคะนองหลงลืมตัว
อ้อ ค่ะ
แต่ว่าในปัจจุบันเราก็มาใช้เป็นร่าเริงนะคะ
อืม
หุงข้าวประชดหมาปิ้งปลาประชดแมวอันนี้เป็นสำนวนเกี่ยวกับการประชดประชันนะคะ
ค่ะ อืม
โดยผู้ประชดต้องการทำให้รู้สำนึกแต่ว่าผู้ถูกประชดไม่รู้สึกอะไร
อืม ค่ะ
นะคะก็มาจากในเหตุการณ์ในปัจจุบันเนี่ยแหละสมัยก่อนนะคนเลี้ยงแมวเขาจะให้แมวกินก้างปลาแล้วก็เศษปลาที่ติดอยู่กับก้างปลาแต่เมื่อคนอยากจะประชดให้แมวได้รู้สำนึกอ่ะก็ปิ้งปลาให้แมวกินนะส่วนตัวแมวก็กลับไม่ได้ประโยชน์อะไรนะคะ
อืม อืม
อันนี้คือหุงข้าวประชดหมาปิ้งปลาประชดแมวเนาะ
ค่ะ
ต่อไปตีนแมวอันนี้น่าจะเคยได้ยินเนาะเอาไปเปรียบกับพวกหัวขโมยเพราะว่า
ค่ะ ใช่
แมวอ่ะมันเดินเงียบๆใช่ป่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมอุ้งเท้าเขาอะเบาๆอะไรเงี้ย
มันนุ่มอืม ๆ
ใช่ ไม่ได้เดินเต็มเท้าเหมือนมนุษย์ไงแล้วยังหดซ่อนกรงเล็บเอาไว้ด้วยเดินไปไหนมาไหนก็เงียบเชียบเสียก็เลยเรียกว่าตีนแมวนะคะแต่แมวข้างบ้านอาจารย์เปิ้ลน่ะไม่นะมันเดินเสียงดัง
ค่ะ <chuckles> ทำไมคะ?
เดินบนหลังคารู้เลยมันเดินไม่ใช่เป็นตีนแมวซะที่ไหนล่ะเรานั่งอยู่ข้างล่างเรารู้เลยเนี่ยแมวเดินอยู่บนบ้าน
<laughs> ค่ะมีทาสแมวบางคนนะคะที่เขาบอกว่า
บนหลังคา
เนี่ยเอากระพรวนน่ะค่ะไปใส่คอแมว เขาเลยบอกว่าเสียชาติแมวหมด ปกติแมวเนี่ยมันต้องเงียบ ๆ ไง พอ มีกระพรวน่ปุ๊บ
ใช
รู้เลยว่ามา
แสดงความเป็นเจ้าของไงเอากระพรวนไปผูกคอแมว
ค่ะ ค่ะ เลยได้ยินเสียงเลย
แล้วก็มีอะไรอีกนะตีนแมวไปแล้วแมวขโมยค่ะก็เหมือนคนขี้ขโมยอ่ะแมวมันชอบขโมยวะเห็นปลาเป็นไม่ได้หันมาอีกทีมันเอาไปแล้ว
ค่ะ จริง
แมวเฝ้าปลาย่างก็คือใช้ให้คนใดคนหนึ่งเฝ้าสิ่งของที่เขาต้องการอยู่แล้ว
โอ้โฮ เสร็จโจร
มันก็สูญเสียไปเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
แมวพึ่งพระอันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ก็คือการให้ความคุ้มครองผู้ใหญ่
อ๋อ
การให้ความคุ้มครองของผู้ใหญ่
ค่ะ
นะคะแมวมองก็คือแบบ
ได้ยินบ่อย
คอยดูใช่ไหมคอยหา นะคะ
ค่ะ
ที่ถ้าแมวดิ้นตายอันนี้เราจะเคยได้ยินเนาะ มาจากศรีธนญชัยอ่ะใช่ปะมีที่น้อยอ่ะบอกว่าเอาสินะเดี๋ยวจะให้ที่ใช่ปะที่ถ้าแมวดิ้นตายก็ตีแมวแมวก็วิ่งไปโอ้จนได้ที่เยอะแยะมากมายจนกว่าแมวจะตายมันดิ้นไปทั่วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นความฉลาดของศรีธนญชัยนั่นเองนะคะยื่นหมูยื่นแมวค่ะ
ค่ะ
แลกกัน
อืม
เหมือนเป็ดไปไก่มา
ค่ะ
แลกกันนะคะ ก็สะท้อนแบบวิถีชีวิตในอดีตเนาะเวลามีอะไรเราก็มาแบ่งปันกันนะคะปิดประตูตีแมวล่ะก็คือปิดไม่ให้หนีไปไหนทั้งสิ้นนะคะ ปิดทางออกทุกทาง
ค่ะ
ให้อยู่เรือนเหมือนก้อนเส้าให้เฝ้าเรือนเหมือนแมวคราวเหมือนกับให้เป็นคนที่อยู่ติดบ้านอะ แมวคราวคือแมวที่แก่แล้วอะ
ค่ะ อ๋อ
ไม่ค่อยออกจากบ้านไปไหนอะ แก่แล้วนะคะ
ค่ะ
ไม่ชอบออกท่องเที่ยวเนาะปกติถ้าเป็นแมวหนุ่มสาวมันจะชอบออกไปเที่ยวใช่ปะ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสำนวนที่นำมาฝากกันสำหรับทาสแมวนะคะ
<chuckles>
น่าจะถูกใจ
เต็มที่มาก เป็นเทปที่ทาสแมวแอบยิ้มนะคะ จริง ๆ ถ้าพูดถึงเรื่องของแมว มีพิพิธภัณฑ์แมวไทยอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม อันเนี้ยได้เห็นแบบแมวโบราณ แมวตาเพชร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เยอะพี่ตาเคยไปเที่ยวอยู่
อ๋ออันนี้น่าสนใจ เดี๋ยวนี้เขามีคาเฟ่แบบที่เอาน้องแมวมาเล่นด้วยนะ
เราว่าทาสแมวเยอะมาก ถ้าดูในโลก Social นี่แบบ อื้อฮือ
บางคนเขาเลี้ยงไม่ได้อะด้วยว่าอยู่คอนโดหรือว่าสถานที่ที่เขาพักไม่สะดวกอะไรเงี้ย ก็อาจจะแบบแอบไปเล่นกับน้องแมวตามคาเฟ่ก็มีนะคะเดี๋ยวนี้เขามีคาเฟ่แมวให้เล่น
ค่ะ อืม จริง
คาเฟ่หมาก็มี
ใช่ แต่อย่าเป็นแบบหมาตาลาดานะคะ
อันนั้นคือแบบว่าโอ้ย รักเหลือเกินอืม
<chuckles> เขาเรียกว่านางฟ้าหมาจร <chuckles> ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่
นี่แหละค่ะ แต่ว่าโดนกัดตลอด โดนไล่กัดตลอด
เอาถ้านางฟ้าหมาจรนี่ก็บ้านอาจารย์เปิ้ลเลยนะเนี่ยก็เก็บหมาที่เขาแบบว่าไม่มีคนเลี้ยงมาเลี้ยงอ่ะทุกตัวเลยตัวล่าสุดน่ะชื่อคุณอั่งเปา
ค่ะ
คุณอั่งเปาไม่ใช่แมวนะเป็นหมา
<laughs> ค่ะ
เก็บมาจากเพชรบุรีนู่นตัวมันน้อยๆแล้วก็มาเลี้ยงตอนนี้คือดุมาก
โอ้โฮ อืม ๆ
เฝ้าบ้านได้อย่างดีเลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันจะดุได้ขนาดนี้นะคะ
<laughs>
โอ้แต่มันเฝ้าบ้านดีมากเลยอ่ะพี่นิตา
ค่ะ
ใครอย่ายืนหน้าบ้านนะมันกระโจนจนแบบเขาร้องกรีดวิ่งหนีไปเลยอ่ะ
อุ๊ย แต่ก็ต้องระมัดระวังกันหน่อย ค่ะ
คืออย่าให้หลุดออกไปเชียวนะคืออยู่ในรั้วเนี่ยได้ก็เลี้ยงแบบปิดไงคะ
อาจจะแบบเป็นพันธุ์ของเขาด้วยไหมคะ?
ใช่น่าจะพันธุ์อ่ะเขาต้องผสมกับพันธุ์ดุแน่ๆเลยอ่ะแม่เขาอ่ะแต่พี่น้องเขาก็ไม่เห็นจะดุเลยนะ
อืม
แต่เขาอะพอมาอยู่กรุงเทพอ่ะมันเป็นหมาเด็กเทพเนี่ยนะโอ้แล้วเหมือนแบบเลี้ยงแล้วแบบว่ารู้คุณค่าเขาสุขมากเลยอ่ะจับงู
ค่ะ อืม <chuckles>
จับ
จริงเหรอ
แม่ จับงูก็ได้นะโอ้ยเขาลิ้นดำด้วยนะ
สุดยอด ยังไงคะ?
โคนลิ้นน่ะดำ หมาลิ้นดำเนี่ยคือหมาที่ดุ
มันแปลว่า
แล้วก็จับงูกัดงูตายสองท่อนเลยจริงๆ
อ๋อ โอ๊ย ว้าย น่ากลัว จ้ะ <chuckles>
ตอนแรก ไม่เห็นว่าลิ้นเขาดำพอเขาโตขึ้นอ่ะแล้วเรามองอ่ะลิ้นนี่แบบห้อยๆแห่ๆอะโอ๊ย
เออ
ลิ้นดำเหรอตายแล้ว พ่อเป็นคนเลือกมานั่นเองเขาเป็นหมาลักษณะดีหมามงคลหรือเปล่า
<laughs> <chuckles> ค่ะ ไง ทุกคนก็จะมีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเองนะคะ ก็เป็นความสุขแหละ เอาจริง ๆ อะ
อาใช่มีเขาก็ไม่เหงาอะพ่อกับแม่เขาก็เกษียณแล้วเขาก็มีหมาอยู่เป็นเพื่อนมันก็ปั่นป่วนเนาะ
อืม
มันชอบรื้อชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูมีอะไรทำหมายถึงว่าบางทีก็นั่งกันอยู่สองคนเหงาๆเนาะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
พอมีหมาเอาละหมาสร้างเรื่องไง
ค่ะ ฮาเลยนะ <laughs>
เออใช่ทำให้แบบชีวิตเขาดูมีสีสันนะอ่ะเดี๋ยวเช้าเอาแล้วชวนวิ่งชวนเล่นหรือแบบว่าแม่ทำกับข้าวอยู่ก็ต้องไปเรียกร้องความสนใจคาบกระเทียมแม่ไปอย่างเงี้ยแม่ก็ต้องวิ่งตามกระเทียมอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะ
อืม อืม <chuckles>
เขานอนกับพ่อแม่นะคะ
ค่ะ <laughs>
อาจารย์เปิ้ลนอนคนเดียว
น่ารักทีเดียวนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่เชื่อว่ามีตำนานในทุก ๆ บ้านนะคะ ก็เดี๋ยวไว้ว่าง ๆ ท่านอาจารย์เปิ้ลก็จะนำเรื่องราวของน้องหมาที่บ้านมาฝากกันอีกนะคะ
ได้ค่ะวีรกรรมเยอะอาจารย์เปิ้ลก็อยากจะมาประชาสัมพันธ์คณะต่างๆในมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะคะซึ่งตอนนี้เรามีเปิดทั้งสองที่เลยก็คือที่กรุงเทพมหานครตรงสี่แยกบ้านแขกแล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งที่ใหญ่มากๆอยู่ที่สมุทรปราการนะคะอยู่ที่ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีค่ะ สำหรับคณะที่เรามีนะคะก็จะมีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ซึ่งเป็นคณะของอาจารย์เปิ้ลนั่นเองนะคะมีคณะครุศาสตร์สำหรับน้องๆที่สนใจสายครูค่ะมีคณะวิทยาการจัดการสำหรับน้องๆที่สนใจทางด้านบริหารธุรกิจนะคะแล้วก็มีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้วยสำหรับคณะของอาจารย์เปิ้ลเนี่ยก็จะมีสาขาวิชาที่น่าสนใจนะคะอย่างเช่นสาขาที่อาจารย์เปิ้ลสอนอยู่ก็คือสาขาวิชาภาษาไทยค่ะก็มีเปิดทั้งที่กรุงเทพและสมุทรปราการเช่นกันนะคะนอกจากนั้นก็ยังมีสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจค่ะซึ่งตอนนี้เราก็จะมีเพื่อนเป็นชาวจีนมาเรียนสาขานี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็จะมีสาขาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารค่ะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากเปิดโลกของเราให้กว้างยิ่งขึ้นนะคะก็มาเรียนภาษาจีนหรือว่าภาษาอังกฤษด้วยกันค่ะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีทางด้านศิลปกรรมนะคะซึ่งถือว่าเป็นสาขาที่สร้างชื่อของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เลยก็จะมีสาขาทางด้านนิเทศศิลป์และดิจิตอลนะคะรวมถึงเรื่องของ street art และการออกแบบเชิงบูรณาการด้วยนะคะในสาขาทัศนศิลป์ค่ะส่วนทางด้านสังคมศาสตร์นะคะก็จะมีนิติศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์ค่ะก็เปิดรอรับน้องๆอยู่นะคะซึ่งน้องๆที่มาเรียนหรือว่ารุ่นพี่ที่มาเรียนอยู่ตอนนี้นะคะนอกจากจะเรียนอย่างมีความสุขแล้วเนี่ยก็ยังสร้างชื่อเสียงนะได้มีการไปรับรางวัลในที่ต่างๆด้วยนะคะแล้วก็มีการลงพื้นที่เก็บข้อมูลนะคะสามารถที่จะเรียนแบบฝึกไปด้วยนะคะสามารถที่จะทำงานในสถานประกอบการร่วมไปด้วยค่ะถ้ายังไงถ้าน้องๆกำลังเตรียมที่จะหาที่เรียนสำหรับในปีหน้านะคะหรือในเทอม2นี้เนี่ยก็สามารถมาสมัครเอาไว้ก่อนได้เลยเพราะตอนนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนั้นเปิดทั้งเทอม1แล้วก็เทอม2ค่ะยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะลองทักเข้ามาคุยกันก่อนก็ได้ในเพจทูโซคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะหรือเข้ามาที่ www.dru.ac.th ค่ะหรือจะโทรมาคุยกับอาจารย์เปิ้ลก่อนก็ได้นะคะที่เบอร์ 0982499751 0982499751 ค่ะแล้วพบกันนะคะ
วันนี้ครบมากนะคะทั้งน้องหมาน้องแมวนะคะในช่วงเวลาของรักภาษาไทยของเราด้วยนะคะก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจเดี๋ยวไว้สัปดาห์หน้ากลับมาสนุกสนานกันต่อนะคะกับเรื่องราวของภาษาไทยแบบสไตล์อาจารย์เปิ้ลเลยได้ความรู้ได้ทั้งสาระความบันเทิงแบบครบถ้วนนะคะกับช่วงเวลาของเราเนี่ยแหละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์เปิ้ลมากๆเลยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ลผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รสรินทร์ ดิษฐบรรจงสาขาวิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี